ข้อยขายของอยู่ในตลาดเมืองทองเจริญศรีตั้งแต่ เป็นสาวพู้นน่ะ ไปหาขายของหม่องใดมีแต่ผู้บ่าวมานำจีบ แตกโค โค
โอ้ย อยากเป็นเส้นเลือดใหญ่เด้
เป็นหยังจ้า
คันเป็นเส้นเลือดใหญ่ก็สิได้ใกล้หัวใจสีหั้นแหละ ลดแหน่จักหน่อยได้บ่
รถอิหยังอ้าย
ลดความตาฮักของแม่ค้านั่นแหล้วอะเฮ้ย
หน้าจั่งซี้นี่น่าจะเป็นเด็กช่างนะครับ
ช่างอิหยังจ้า
ช่างน่ารักอะไรเช่นนี้
ยังตัดสินใจบ่ทันได้แม่นบ่ เอาจั่งซี้ โยนหัวก้อยกัน ถอกหัวอะ สีต้องมาเป็นแฟนเรา ถอกก้อยอะเราสิยอมเป็นแฟนโต
คันว่าเจ้าผู้บ่าวหลายหั่นเจ้าคือเป็นสาวจนเฒ่าซั่นน่ะ
ก็ย้อนว่า FC หลายนี่ล่ะ เลยบ่กล้าเลือกผู้ใด ย้านเขาเสียใจ แต่ว่า ตอนนี้ข้อยก็ คิดอยากสละโสดอยู่เด้แต่สิมีผู้ใดล่ะ มามักผู้สาวเฒ่าจั่งข้อย
ยายศรี ยืมรถสามล้อเจ้าหน่อยเด้อ
เอาพ่อใหญ่เลินบ่ เออ เอาไปโลด
เอานั่นเด้ยายเลินหั่นเด้เลาก็บ่มีลูกมีเมียได้ล่ะ เจ้าคือบ่จีบเอาโลด
ตาเลินนี่นะเราก็ซอยเหลือข่อยมาตลอด เป็นหมู่เป็นพวกกันมาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าเฒ่า แต่ ข่อยมองข้ามเราไปได้จั่งไหนวะ คิดแล้วข่อยก็เสียดายความสาวข่อยเด้เนาะ
ข้าตะเล่นโตหลาย อยู่จนเป็นสาวเฒ่าแล้วกลับมานี่เจ้าลุยโลดเด้อบัดนี้
ข่อยเป็นผู้หญิงนี่สิให้ข่อยลุยจังได
รุ่นนี้เขาบ่คิดหยังหลายแล้วยายสี
บ่เอาบ่ซั่นบ่
จังซั่น
ตลาดเมืองทองเจริญศรี ตลาดที่มีชีวิตชีวา เป็นตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน มีสินค้าราคาถูกหลายหลาย เปิดขายตลอด 24 ชั่วโมง ตลาดเมืองทองเจริญศรี ทำเลทองของพ่อค้าแม่ค้าและเกษตรกร